มะเร็งสมองกับแนวทางในการบำบัดฟื้นฟู วันนี้เรามาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นเด่นในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งต่อนะคะ เป็นลำดับต่อไปก็คือมะเร็งสมองนะคะ ซึ่งมะเร็งสมองก็เหมือนที่บอกนะคะ อาจจะเกิดจากการเป็นเนื้องอกก่อนนะคะ ในสมองจุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆลุกลามกลายเป็นมะเร็งนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้และทำความเข้าใจเพื่อฟื้นฟูรอยโรคนะคะ หลังจากที่เรารักษากันแล้วนะคะ มะเร็งสมองนะคะ คือโรคที่เกิดจากเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายบริเวณสมอง แล้วมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ อาจเกิดจากเนื้อเยื่อที่สมองเอง หรือเกิดจากการลุกลามของมะเร็งจากอวัยวะอื่น มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสสารเคมี การสูบบุหรี่ หรือประวัติของโรคมะเร็งในสมาชิกในครอบครัว ซึ่งส่งผลต่อร่างกายและการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เช่นการปวดศีรษะ เป็นลม คลื่นไส้อาเจียน ปัญหาด้านการทรงตัว ความคิดสติปัญญา ความจำ การพูด การมองเห็นบุคลิกภาพ และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ในที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเรียนรู้นะคะว่าอาการของโรคมะเร็งสมองขึ้นอยู่ขนาด แล้วก็ตำแหน่งที่พบของเนื้องอกก่อนนะคะ โดยอาการที่พบอาจมีสาเหตุหรือเป็นผลข้างเคียงมาจากความผิดปกติอื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็งสมองก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรวิตกกังวลมากจนเกินไป อาจจะเป็นเพียงอาการเริ่มต้น และเป็นอาการที่ไม่รุนแรง ถ้าสามารถไปพบแพทย์ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะตรวจเช็คอาการดังกล่าวได้นะคะ โดยเริ่มต้นจากจะมีอาการปวดศีรษะ นะคะ จะมีอาการรุนแรงในตอนช่วงเช้า มีปัญหาในการพูดง่วงซึมนะคะ แล้วก็ง่วงนอนผิดปกติ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เป็นลมหมดสติ ซึมชักกล้ามเนื้อกระตุก มองเห็นภาพซ้อน มองไม่ชัด นะคะ แล้วก็มีการอ่อนแรงบริเวณแขนขา มีปัญหาด้านการทรงตัวเดินลำบาก มีปัญหาบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไป มีปัญหาในด้านการมองเห็น มีปัญหาในด้านความคิดสติปัญญาอารมณ์ แล้วก็สูญเสียความจำนะคะ โดยรวมอาการดังกล่าวเนี่ยก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ สาเหตุของมะเร็งสมองเกิดจากเป็นเนื้องอกอันตรายที่มีอัตราการเจริญเติบโตของเซลล์ในลักษณะผิดปกติ หรือที่เรียกว่าเซลล์มะเร็งโดยอาศัยเลือดและสารอาหารจากร่างกายไปหล่อเลี้ยง อาจขึ้นจากบริเวณสมองหรือเกิดจากการลุกลามจากที่อื่นนะคะ ของมะเร็งตัวอื่นมาหาสมอง เช่น ปอด เต้านม ไต ลำไส้ใหญ่ หรือผิวหนัง เนื้องอกที่มีเซลล์มะเร็งจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และสามารถแพร่กระจายและทำลายเนื้อเยื่อดีบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกแม้ว่าจะเคยรักษามาแล้ว และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ปัจจุบันยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามะเร็งสมองเกิดจากสาเหตุใดกันแน่นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เกิดโรค ต่อมะเร็งสมองได้ เช่นอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ พฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นเวลานาน หรือมีประวัติการเป็นมะเร็งของสมองของสมาชิกในครอบครัว หรือเป็นโรคมะเร็งในส่วนอื่นของร่างกายที่สามารถแพร่กระจายมายังสมองได้ เช่นมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งไต มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ รวมถึงมะเร็งผิวหนัง เมลาโนมานะคะ การติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่นเชื้อไวรัส HIV หรือเชื้อเอดส์นะคะ การสัมผัสสารกัมมันตภาพรังสี สารเคมี หรือใช้ยาปราบศัตรูพืชนะคะ ก็ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ การทำงานที่เกี่ยวกับสิ่งที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็ง เช่นอยู่ในโรงงานพลาสติกนะคะ มี สัมผัสกับสารตะกั่วนะคะ หรือยางหรือน้ำมัน รวมถึงสิ่งทอบางชนิด ก็ เป็นปัจจัยเสี่ยงกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้นั่นเองนะคะ โดยแพทย์เนี่ยจะทำการวินิจฉัยโรคมะเร็งสมองนะคะ ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยแต่ละราย เริ่มต้นจากการตรวจระบบ ทางร่างกายนะคะ โดยตรวจระบบประสาทก่อน เพื่อหาผลกระทบของเนื้อร้ายที่มีต่อสมอง การเจาะน้ำไขสันหลัง เก็บของเหลวบริเวณรอบๆสมองและไขสันหลังเพื่อตรวจเซลล์มะเร็งนะคะ การตรวจ CT สแกน การตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI และการตรวจความเปลี่ยนแปลงของชีวเคมีนะคะ เขาเรียกว่า PET scan เพื่อหาตำแหน่งของเนื้อร้าย การตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจไบออปซี่สามารถทำได้ 2 วิธีก็คือการผ่าตัดเปิดกะโหลกเพื่อกำจัดเนื้อร้ายในสมอง และการผ่าตัดด้วยระบบนำวิถีนะคะทำได้โดยการหาตำแหน่งที่ชัดเจน จากนั้นทำการเจาะรูเล็กๆที่กะโหลก แล้วใช้เข็มสอดเข้าไปเก็บตัวอย่างเนื้องอก แล้วส่งให้นักพยาธิวิทยาตรวจสอบว่าเป็นเซลล์มะเร็ง ต่อไปนะคะ ในการรักษาโรคมะเร็งสมองต้องใช้ทีมแพทย์ประกอบด้วย หลายส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง นักโภชนาการ นักสังคมสงเคราะห์ นักกายภาพบำบัด รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ เช่นนักประสาทวิทยา ผู้ป่วยอาจได้รับการรักษาที่มากกว่า1วิธีจึงขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ตำแหน่งของเนื้อร้าย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออายุของคนไข้ แล้วก็ปัญหาและเงื่อนไขอื่นๆ ที่แพทย์ตรวจพบจากคนไข้นะคะแพทย์บางท่านอาจใช้สเตียรอยด์เช่นเด็กซ่าเมทาโซนเพื่อลดอาการบวมของสมอง หรือให้ยากันชักในผู้ป่วยบางรายนะคะ วิธีการรักษาที่ใช้ในโรคผู้ป่วยมะเร็งสมองอาจจะมีดังนี้นะคะ 1. การผ่าตัดเพื่อกำจัดเนื้องอกที่เป็นสาเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็งออกไป 2. การรักษาด้วยรังสีนะคะ คือการฉายแสงที่มีพลังสูงนะคะ เพื่อทำลายและลดการขยายตัวและหยุดการเจริญเติบโตของเนื้อร้ายใช้ในผู้ที่ไม่สามารถรักษาด้วยการผ่าตัด เช่นเนื้อร้ายอยู่ตำแหน่งที่บอบบางยากต่อการผ่าตัด หรือใช้หลังการผ่าตัดที่ยังคงเหลือเนื้อของเซลล์มะเร็งอยู่นะคะ การรักษาด้วยรังสีสามารถทำได้ด้วยกันหลายวิธีนะคะ เช่นนะคะ เป็นแบบ external radiation ก็คือการฉายรังสีที่มีพลังงานสูงผ่านชั้นผิวหนังกะโหลกเซลล์สมองนะคะ ไปยังเนื้อร้ายนะคะ โดยทำประมาณ 5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ ต่อครั้งหนึ่ง Stereotactic นะคะ Radio Surgery คือการทำลายเนื้อร้ายโดยการใช้รังสีที่มีพลังงานสูงจากหลายทิศทางด้วยความแม่นยำ โดยทำหลังจากที่มีการระบุตำแหน่งที่ชัดเจน ซึ่งทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและใช้เวลาในการพักฟื้นน้อยกว่านะคะ ต่อมานะคะก็คือการทำเคมีบำบัดหรือคีโมนั่นเองนะคะ คือการใช้ยาอาจจะเป็นยา1ชนิดหรือ2ชนิดขึ้นอยู่กับแนวทางในการรักษาของแพทย์นะคะ สามารถให้ได้ทั้งทางเส้นเลือดหรือการรับประทาน จะใช้ยาเป็นรอบๆ โดยจะเว้นระยะให้ป่วยได้พักฟื้นและดูการตอบสนองต่อการรักษาด้วย การทำเคมีบำบัดเกิดผลข้างเคียงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เป็นแผลในปากเบื่ออาหารผมร่วงนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจไว้เลยนะคะ แต่ ในคลิปก่อนนะคะ ก็คือ EP ที่ 66 เราก็ได้กล่าวไว้นะคะ ก็ไปดูวิธีการแก้ปัญหาในคลิปที่ 66 ว่าหลังจากผู้ป่วยได้รับการฉายแสงและเคมีบำบัดเราสามารถช่วยคนไข้พ้นจากภาวะความเจ็บปวด หรือว่าลดภาวะที่ว่าจะรับประทานอาหารไม่ได้ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยพอคนไข้เป็นแล้วนะคะ ได้รับการฉายแสงหรือเคมีบำบัดมักมีภาวะเสี่ยงมากก็คือขาดสารอาหารแล้วก็ไม่สามารถรับประทานอาหารได้จนกระทั่งเสียชีวิต ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่มากกว่าการเป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นเราต้องรู้จักที่จะรับมือนะคะ ในคนที่ต้องดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ส่วนสมองนะคะอาจได้รับผลกระทบหรือความเสียหายของเซลล์มะเร็ง ผู้ป่วย บางรายอาจจะมีความจำเป็นต้องฟื้นฟูร่างกายหลังจากเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งสมอง สามารถทำได้โดยมีแนวทางดังต่อไปนี้ 1นะคะ การฟื้นฟูสมรรถภาพหรือการทำกายภาพบำบัด ผู้ป่วยบางรายอาจพบว่าสมองถูกทำลายจากเซลล์มะเร็ง ส่งผลให้ความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเดิน การรับประทานอาหาร การเคี้ยว การกลืนนะคะ อาจจะมีความผิดปกติไปนะคะ จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู แล้วก็ให้คนเป้าหมายก็คือให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ ส่วนการฟื้นฟูโดยการรักษาแบบทางเลือกเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ หรือการเลือกรับประทานอาหารเสริมเพื่อชดเชยสารอาหารที่สูญเสียไประหว่างการรักษา อีกทั้งอาจจะรวมหมายถึงการรักษาแบบฝังเข็มหรือใช้สมุนไพรกลุ่มแพทย์ทางเลือกนะคะ ทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์สำหรับทางเลือกที่ดีและเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการฟื้นฟูหลังจากที่รักษาแล้วนะคะ ภาวะแทรกซ้อนมีแน่นอนค่ะ โรคมะเร็งสมองสามารถเกิดขึ้นได้และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต รวมถึงผลข้างเคียงของการรักษาบางชนิดได้แก่นะคะ พอเรารักษาไปแล้วเนื้องอกเนี่ยอาจจะมีเลือดออกเฉียบพลันได้นะคะ เกิดการอุดตันของน้ำในไขสันหลังทำให้เกิดภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองอาจทำให้เสียชีวิตได้ ความดันในกะโหลกศีรษะเพิ่มขึ้นกระทันหันจากการเคลื่อนของเนื้อสมองทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตนะคะ ต่อมานะคะก็คือในปัจจุบันแพทย์เนี่ยไม่สามารถหาวิธีป้องกันการเกิดโรคมะเร็งสมองได้นะคะ แต่สามารถปฏิบัติตัวเพื่อลด ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งสมองได้ โดยนะคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง สารเคมี สารกัมมันตภาพรังสี รวมถึงลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะสำหรับแนวทางการรักษาก็จะสรุปนะคะว่ามีการผ่าตัดการฉายรังสีการให้ยาเคมีบำบัด โดยจะขึ้นอยู่กับขนาดตำแหน่งของเนื้องอกของมะเร็งนะคะ ว่าจะเข้าถึงการผ่าตัดได้หรือไม่ ตอบสนองต่อรังสีหรือไม่ และสาเหตุ เช่น การรักษามะเร็งที่แพร่กระจายมาจากอวัยวะอื่น การตอบสนองต่อการรักษาอย่างไร โดยอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินใจวิเคราะห์ แล้วก็เลือกวิธีการรักษา โดยทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเองด้วยนะคะ ว่าผู้ป่วยต้องมีความพร้อม มีความแข็งแรงนะคะ ที่สามารถที่จะดำเนินการรักษาแต่ละอย่างได้นะคะ สัญญาณอันตรายที่อาจบ่งชี้ถึงโรคมะเร็งสมอง คราวนี้เรามาลองสังเกตดูตัวเองกันนะคะ เป็นการประเมินตัวเองเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปวดหัวบ่อยครั้ง ถ้ามีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ปวดหัวเฉพาะตอนกลางคืนจนต้องตื่นจากที่นอน มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาในการพูด พูดจาติดขัด มีปัญหาในการได้ยิน มีปัญหาในการมองเห็น เห็นภาพเบลอบ้าง ภาพซ้อนบ้าง มีปัญหาด้านความจำ สับสนมึนงง มีการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจนะคะ บุคลิกภาพ พฤติกรรม มีปัญหาการทรงตัว เสียสมดุล หรือสูญเสียการรับรู้ของระบบประสาท แขนขาอ่อนแรง รวมถึงมีอาการชัก ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ที่หมอปอกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ต้องไปหาคุณหมอสมองโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่จะมีปัญหาเนื้องอกในสมองก่อน แล้วอาจจะเป็นมะเร็งสมองได้นะคะ คราวนี้เรามาดูอาหารบำรุงสมองกันค่ะ เริ่มต้นจากข้าวกล้องงอก ซึ่งอุดมไปด้วยสารที่เรียกว่ากาบาคงเคยได้ยินนะคะ มีสรรพคุณบำรุงสมองและระบบประสาทต่างๆอยู่แล้วนะคะ ต่อมาขนมปังโฮลวีตนะคะ โฮลวีตเนี่ยใช้ทดแทนน้ำแหล่งคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่สำคัญแต่ที่สำคัญคือมันมีไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ ช่วยทำให้ บำรุงสมองไม่พอยังกระตุ้นระบบการขับถ่ายได้ดีนะคะ ช่วยดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังอุดมไปด้วยจมูกข้าวซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ อาหารประเภทธัญพืชนะคะ อาหารบำรุงสมองโดยเฉพาะธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี เช่นเมล็ดงา เมล็ดดอกทานตะวันนะคะ กลุ่มนี้จะยังมีสารทั้งวิตามิน A และแมกนีเซียมไว้เป็นปริมาณมากนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะที่สามารถนำมาบำรุงสมองได้จากสารนี้ แล้วก็เป็นแหล่งรวมของโปรตีนโอเมก้าต่างๆ และเส้นใยต่างๆนะคะ ซึ่งทำให้สมองได้รับการบำรุงอยู่เสมอนะคะ ถ้ากินอาหารกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ควรที่จะ รับประทานประกอบทุกมื้อในอาหารเช้านะคะ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาก็มีกลุ่มกรดไขมันและโอเมก้า 3 ที่ช่วยเสริมสร้างผนังเซลล์สมองให้แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำลึกนะคะ ทะเลลึกหรือปลาทูน่าปลาแซลมอนได้หมดนะคะ นมถั่วเหลืองนอกจากจะช่วยบำรุงสมองแล้วยังมีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ นอกจากนั้นยังอุดมไปด้วยวิตามิน B เลซิตินนะคะ ซึ่งเป็นสารบำรุงสมองที่ทำให้สมองเนี่ยทำงานดีขึ้นนะคะ ความจำดีขึ้นเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงของอัลไซเมอร์ก็ลดลงนะคะ นมถั่วเหลืองเนี่ยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการบำรุงสมองได้นะคะ ต่อมานะคะ โยเกิร์ตเนี่ยมีทั้งแบคทีเรียตัวดีนะคะ และโปรไบโอติกที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมในผนังลำไส้ในทางเดินอาหารนะคะ และที่สำคัญนะคะยังมีวิตามิน B12 B2 นะคะ ช่วยบำรุงเม็ดเลือด มีเกลือแร่ มีแร่ธาตุนะคะช่วยบำรุงประสาทและเยื่อหุ้มเซลล์สมองนะคะ ให้มีความยืดหยุ่นนะคะ ก็พบได้ในโยเกิร์ตนะคะ ผักบ๊วยเล้งนะคะ เป็นราชาแห่งผักเราก็รู้อยู่นะคะว่าผักตัวนี้สามารถช่วยบำรุงและชะลอความเสื่อมของเซลล์สมองได้นะคะ แล้วมีเอนไซม์ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ประสาททำให้สมองทำงานดีขึ้นนะคะ กลุ่มผักนะคะ ก็เป็นแปะก๊วยนะคะ ช่วยรักษาโรคสมองเสื่อม อาการหลงลืมหรือเสื่อมถอยของสมอง ชะลอความเสื่อมของสมองนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการหล่อเลี้ยงสมอง แล้วก็สมรรถภาพการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดี ต่อมาก็คือผักโขมนะคะ ผักโขมเนี่ยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้เซลล์สมองและปลายประสาทอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นผักโขมยังมีกรดโฟลิก ซึ่งช่วยในการปกป้องความจำเสื่อมนะคะ แล้วก็รักษาสมดุลน้ำในร่างกายให้เป็นปกตินะคะ แครอทนะคะ ที่สำคัญก็คือเขามีสารรูทีโอรินนะคะ รูทีโอรินเนี่ยช่วยลดความบกพร่องด้านความจำลดการอักเสบของสมอง ทั้งที่เราอายุมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ช่วยเร่งปฏิกิริยานะคะ ชะลอความเสื่อมของสมองได้นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้อาทิตย์หนึ่งควรทานแครอทสดนะคะ สักหนึ่งหัวนะคะ ก็จะดีมากนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ กลุ่มเบอร์รี่เนี่ยช่วยป้องกันการสูญเสียความจำระยะสั้น แล้วก็ส่งเสริมประสิทธิภาพการเพิ่มจำนวนเซลล์ประสาทในส่วนของสมองส่วนฮิปโปแคมปัสนะคะ โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงสมองได้เป็นอย่างดี จึงถูกยกย่องให้เป็นอาหารบำรุงสมองอีกตัวหนึ่งนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเยอะนะคะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ มัลติเบอรี่ได้หมดนะคะ คราวนี้ในแอปเปิลมีสารที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนนะคะ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารสื่อประสาทให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยทำให้ความจำและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ของเราเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ทำให้เรามีความทนทานนะคะ ต่อการ แก้ไขปัญหา และที่สำคัญทำให้ความจำเราดีขึ้นทั้งในระยะยาวและระยะสั้นนะคะเขาบอกว่าถ้ารับประทานแอปเปิลอย่างน้อยวันละ2ลูกก็จะตอบโจทย์ด้านความจำด้านสมองได้เลยค่ะ ต่อมาคือไข่นะคะ ไข่ไก่เนี่ยถูกพบว่ามีสารโคลีนนะคะ ซึ่งสามารถพัฒนาการทำงานของสมอง และยังสร้างเซลล์สมองใหม่ๆนะคะ ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ควรรับประทานทุกวันนะคะสำหรับไข่ไก่ ต่อมากลุ่มอาหารของเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็คือกลุ่มนี้นะคะ ถ้าทำอาหารแบบนี้ต้องใช้น้ำมันมะกอกในมื้ออาหารนะคะ ที่ทำอาหารห้ามใช้น้ำมันตัวอื่นนะคะ เพราะเป็นน้ำมันที่สกัดจากพืชที่มีโอเมก้า 3 ในปริมาณสูงนะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อสมองช่วยลดอาการสมองเสื่อมและชะลอภาวะสมองเสื่อมก่อนวัย ส่วนช็อกโกแลตนะคะ ช่วยบำรุงสมอง แล้วก็ช่วยให้เกิดการจดจำการเรียนรู้ลดความเครียดนะคะ กลุ่มช็อกโกแลตโดยเฉพาะกลุ่มดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยจะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีทำให้อารมณ์ดีด้วยนะคะเผชิญต่อความเครียดก็ดีมากขึ้นนะคะ พืชตระกูลถั่วนะคะ เป็นแหล่งรวมของคุณค่าด้านโปรตีนอัดแน่นด้วยไฟเบอร์ ทั้งไขมันตัวดีอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ฮาเซลนัทนะคะ วอลนัท แมคคาเรีย แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกที่ช่วยเพิ่มศักยภาพนะคะ ในด้านความจำและการคิด แล้วยังมีกลุ่มวิตามินอ e สูงด้วยในพืชตระกูลถั่วค่ะ เป็นไงคะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะ ที่ช่วยบำรุงสมอง เมื่อเรารู้ขนาดนี้แล้วเราจึงต้อง เลือกอาหารบางอย่างมาบำรุงสมองบ้าง คราวนี้ปกติแล้ว สมองคนเราจะเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุ 20 ปีแล้วนะคะ เริ่มมีปัญหา แต่ก็เป็นทีละน้อยๆ แล้วก็มามีสัญญาณมากขึ้นเมื่ออายุประมาณ 40 ปีนะคะ ดังนั้นทุกท่านควรจะมีการฟื้นฟูสมองนะคะ บางครั้งพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ที่ช่วยทำให้สมองฟื้นฟูแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้น เช่นปกติเราหวีผมลงแล้วก็อาจจะหวีทวนขึ้นไปบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนวดผมบ้างนะคะ นวดสมองให้รีแลกซ์ออกกำลังกายนะคะ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะ นวดบริเวณหน้าบริเวณกกหูทั้งหมดนะคะ ที่เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปเลี้ยงสมองได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ การเดินปกติเราเดินไปข้างหน้าเราก็เดินถอยหลังมาบ้างนะคะ แล้วก็ดูดีๆนะคะ เวลาเดินห้ามมีพื้นต้องเรียบนะคะ ห้ามมีสิ่งกีดขวางมีเศษหิน มีไม้มีอะไรต้องดูนะคะ อย่าไปเดินแถวหญ้าแถวอะไรนะคะ ก็เดินในพื้นเรียบๆจะดีมาก อันนี้เป็นการทำในสิ่งที่เคยชิน แต่ทำในสิ่งตรงกันข้ามนะคะ ลองฝึกดูบ้างนะคะ จะทำให้สมองเกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เพิ่มรอยหยักในสมองก็ป้องกันการอัลไซเมอร์ได้สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ค้นคว้ามาแล้วก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย นะคะ แล้วก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ YouTube ที่ Hug Health and Herb แล้วก็ Line @ สแกน QR Code นะคะ แล้วก็เข้าไป ศึกษาข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมได้นะคะ เวลามีปัญหาสงสัยก็สแกน QR code เข้าไปเลยค่ะ หมอก็จะสนทนาแล้วก็ตอบปัญหาด้านสุขภาพให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ถ้าเนื้อหามีประโยชน์ฝากกดไลค์ นะคะ กดไลค์แล้วก็ฝากแชร์เนื้อหาไปให้เพื่อนๆได้รับรู้เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการให้ค่ะ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้ และการบำรุงทุกอย่างนะคะ มะเร็งเนี่ยเริ่มแต่ EP ที่ 56 มาแล้ว แล้วยังเหลือมะเร็งอีกตั้งหลายส่วน เราฟังไปเรื่อยๆนะคะ และเราก็ไม่ได้อยากให้มะเร็งเกิดขึ้นกับใครสักคน แต่จริงๆ พวกเรามีสารก่อมะเร็งอยู่ในร่างกายหมดทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าเราปกป้องตัวเองได้มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเรานะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ แล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันทำอาหารให้เป็นยาให้ได้ แล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ขับถ่ายให้ดี เราทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจแล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็สามารถปกป้องตนเองจากเชื้อโรคต่างๆ ได้ หมอปอคาดหวังแบบนั้น และหวังว่าทุกท่านคงจะทำได้นะคะ เข้มแข็งนะคะ สู้ๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ